ประชาธิปัตย์เนี่ย
อืม
เรานอกจากจะพูดเรื่องการฟื้นเศรษฐกิจโดยเร็วแล้วเนี่ย
อืม
นโยบายเราจะคำนึงถึงปัญหาความเหลื่อมล้ำนะครับความเหลื่อมล้ำเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ซึ่งผมเคยประกาศเจ็ด
อืม
มาตรการที่จะต้องทำเรื่องนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นการปรับวิธีการประเมินเศรษฐกิจ
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดสรรทรัพยากรพื้นฐานจะเป็นที่ดินจะเป็นน้ำจะเป็นแม้กระทั่งราคาก๊าซหุงต้ม
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการต้องให้ประชาชนเข้าถึงระบบสุขภาพกับระบบการศึกษาแบบเท่าเทียมกัน
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นการขยายระบบสวัสดิการ
ครับ
การปฏิรูปภาษีซึ่งเดี๋ยวจะกลับมานิดนึง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขจัดการผูกขาดทั้งในภาครัฐภาคเอกชน
ครับ
และในเรื่องของการเมือง
อืม
นะครับที่จะต้องไม่ไปตกอยู่ภายใต้การครอบงำของผู้ที่ได้เปรียบทางสังคม
อืม
ทั้งหลาย
ครับ
ทีนี้เรื่องภาษีเนี่ยผมยกตัวอย่างเลย
ครับ
นะครับ ประชาธิปัตย์คิดเรื่องลดภาษีไหมคิด
อืม
ภาษีเงินได้นิติบุคคลลดไหม ลดให้เฉพาะ เอส เอ็ม อี
อ่าครับ ครับ
ทำไมพรรคอื่นต้องลดให้บริษัทใหญ่ด้วยล่ะครับในขณะนี้
อืม
นี่คือประเด็นว่าเราไม่ได้คิดแต่ว่านโยบายหาเสียงนะแต่ทุกนโยบายมันต้องมีเป้าหมายลดความเหลื่อมล้ำ
ต้องการลดความเหลื่อมล้ำ ต้องลดความเหลื่อมล้ำจริง
ถูกต้องครับเหมือนนโยบายที่บอกจะลดภาษีเงินได้นิติบุคคล
ๆอืม
ถามว่าทำไมต้องลดให้คนที่รวยที่สุด
อืม
ก็ลดให้เฉพาะกลุ่มที่เขามีปัญหาอยู่
ครับ
ถูกไหมครับเพราะว่า
อืม
โครงสร้างภาษีเนี่ยที่ต้องปรับเนี่ยสำหรับประชาธิปัตย์นะครับไม่ใช่เพื่อที่จะเพิ่มรายได้
อืม อืม ครับ
แต่เพื่อความเป็นธรรม
อืม
เพราะทุกวันนี้เนี่ย คนที่เดือดร้อนที่สุดคือมนุษย์เงินเดือน
ใช่
นะครับหนีไปไหนไม่ได้ถูกหักหน้าที่จ่ายทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน
ครับ ครับ
แต่กลายเป็นว่าคนที่มีรายได้เยอะจริงๆเนี่ย
อืม
เขาไม่ได้ถูก ระบบแบบนี้
อืม ครับ
นะครับบางทีเขามีระบบที่เอื้อให้เขาจ่าย
อืม
ในอัตราที่ค่อนข้างถูกด้วยซ้ำหรือไม่ต้องเสียเลยด้วยซ้ำ
ครับ ถูกต้อง
นะครับเพราะฉะนั้นที่เราพูดเนี่ยว่าการปรับภาษีเนี่ยเราไม่ได้คิดถึงเรื่องรายได้
อืม
ว่าจะเอามากขึ้นนะครับแต่เราคิดถึงปัญหาความเหลื่อมล้ำเราถึงพูดเรื่องการเก็บภาษีตลาดหลักทรัพย์
อืม
เราถึงพูดเรื่องของภาษีของการที่เก็บจากเศรษฐีที่ดิน
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นครับก็จะต้องคือพูดง่ายๆใครมีกำลังจ่ายต้องจ่ายมากขึ้น
อืมอืม อืม
นี่ผมกำลังจะบอกให้เห็นว่านโยบายที่เป็นความต่างขณะนี้คือประชาธิปัตย์ได้คิดได้วิเคราะห์มีตัวเลขออกมานะครับไม่ใช่นโยบายที่มาพูดกันว่าเอ้ย
อืม ครับ อืม
จะหาเสียงแล้วมาเอาใจกันประชานิยมกันแบบนั้น
อืม